พระพุทธรูปปางถวายพระเพลิง ประดิษฐานที่วิหารน้อยวัดราชคฤห์หรือที่ชาวบ้านเรียกท่านว่า หลวงพ่อนอนหงาย โดยมีพระมหากัสสปะ พระอรหันตสาวกนั่งเฝ้าอยู่ที่ปลายพระบาท สร้างในสมัยพระเจ้าเอกาทศรส เนื่องจากในอดีตมีโรคระบาดเกิดขึ้น มีผู้คนล้มตายจำนวนมาก ชาวบ้านขาดความสามัคคี จึงต้องการแก้ดวงเมืองและดวงคน ได้สร้างพระพุทธรูปนอนหงาย โดยถือเคล็ดที่ว่า จากคว่ำเป็นหงาย จากร้ายกลายเป็นดี การมาไหว้ขอพรมีเคล็ดที่ว่า ผู้ชายให้ยืนอยู่ข้างขวา ผู้หญิงยืนอยู่ด้านซ้าย นำมือแตะที่ฝ่าพระบาท แล้วอธิษฐาน หากป่วยตรงจุดไหน ให้นำมือมาแตะตรงจุดนั้น เหมือนเป็นการนำพลังงานบุญ พลังงานแห่งความดีงาม และพรจากหลวงพ่อช่วยปัดเป่าโรคภัยและความทุกข์ วันนี้ได้มีโอกาสทำบุญห่มผ้าให้หลวงพ่อด้วย ขอบารมีหลวงพ่อนอนหงายวัดราชคฤห์ให้ผู้เข้าชมคลิปนี้ หมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัยทุกท่านนะคะ